นี่จ้า
คำบุมปุ่ม
พากันกินข้าวกันไปเนาะ
สองคนก็กินสองแบบเนาะ
งานจากกับข้าวคนละอย่าง มาจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อีหลามาแล้วจ้า อีหลามาแล้วจ้า มาอยู่ในช่อง
เพลิดเพลิน ชาแนล
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาพ้อกันคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า อีหลาคนเก่าคนเดิมจ้า เพิ่มเติมก็คือพามากินแซ่บคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า อีหลาสิพามากินแซ่บจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นก่อนสิไปเบิ่งคลิป ก็อย่าลืมกดติดตามให้อีหลาเด้อจ้าเด้อ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้อีหลาจ้า กระทืบไลค์มาเลยจ้า กระทืบไลค์มาเลย คอมเมนต์ให้อีหลานำแน่เด้อจ้าเด้อ มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้อีหลาสิพามากินแซ่บจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งจ้า ของอีหลา กะเพราไก่สับไข่ดาวจ้าพี่น้องจ้า
นี่
เมนูหยังจ้า
ของอีหนูนะ หน่อไม้ ผัดไก่ไข่ดาวค่ะ
มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า กับข้าวเช้าจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อ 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 มาแซ่บนำกันจ้าพี่น้องจ้า
มาค่ะ
สวยเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำอีหลาเด้อจ้า นี่จ้า
คำบุมปุ่ม
พากันกินข้าวกันไปเนาะ
สองคนก็กินสองแบบเนาะ
งานจากกับข้าวคนละอย่าง มาจ้า
เจาะไข่แดง โหน่า ย่อยปุกๆ เลยพี่น้องคะ
พากันมากินอยู่ฮ่มใต้บักม่วงจ้ะพี่น้องจ้า มันน่ะ ลมพัดเย็นๆ จ้ะ ชิมแหน่ผัดหน่อไม้ ชิมแหน่
แซ่บบ่
แซ่บ
อีโนชินมันจ้ะ
โอเค ต่างคนต่างเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไผเฮ็ดกินไผเฮ็ดกินมัน
แซ่บ ของอีหล่าก็แซ่บ ของอีโนก็แซ่บ มาค่ะมา
บ่แซ่บบังเต๋อ หมกหงิกเรื่องหัว
<laughs>
บอกหยอกพี่น้องเอ้ยคำๆ มื้อเช้าได้กินข้าวก็ยังใจพี่น้อง มาเลยจ้าคำข้าวใหญ่ๆเลยจ้า
โอ้
โอ้ตกน้ำ อ้าว สองสีพี่น้องปอบมาแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย กินหยังกับบ่เหลือ กินสร้างกับบ่เหลือกินเสือกับบ่อิ่ม
อร่อย
กินเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเด้อ คำใหญ่ๆ
อันนี้ล่ะกินไข่แดงอีหนูบุล่ะ โอ้ยเป็นจะสั่งแท้
ไข่ดาวคนละอัน คนละใบแม่จะไม่ญาติกันอยู่พี่น้องเอ้ยสิตีกันเนี่ยไข่ดาวแล้วเป็นไง
<laughs>
กะเพราไข่ ผัดใส่ใบกะเพราหลายๆจ้ะพี่น้อง หอมๆแซ่บๆผัดแห้งๆเนี่ย
วันนี้อากาศครึมๆเนาะ
แม่นจ้ะ
เหมือนจะหนาวหรือฝนจะตกก็บ่รู้แต่ว่า ตอนเช้าเนี่ยเย็นๆเนาะ
ขอน้ำนะจ้ะ
โอเคค่ะ
เอาขันมาจ้ะ
เราจะใส่ให้ เอาค่ะ
โอเคคือน้ำบิดาจ้า
เผ็ดจีละเนาะอีหล่าเพิ่น
นาหักบอบอจะแค้นเขา
<laughs>
นาหักบอจ้า
แขนเขา แขนเขา
กินซอสจ้ะ คลิปนี้พามากินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยมาคลิปนี้บ่ได้พามากินส้มตำยั่วๆเด้อจ้ะ <laughs> พามากินข้าวแน่คลิปน่ะ
กะเพรายั่วๆผัดหน่อไม้ยั่วๆ
แม่นจ้ะ
มาเชิญ
เดี๋ยว มา
ชน
มาเด้อจ้าพี่น้องเด้อมาเด้ออีหลากินจนสิเบิดได้แล้วจ้า มาจ้าอีหลากินเบิดก่อนเด้อ ไผมาบ่ทันอีหลากิน สิเสียดายเด้อ คำใหญ่เลยพี่น้อง
กินน้ำมาแล้วค่ะ
คนรักแซ่บกินน้ำพี่น้องเอ้ย
มันแค้นเขา จะเติมให้นะ จะพึ่งเครียดเด้อล่ะเด้อ เอา กินน้ำเข้าไปอิ่มเสยบัดนี้ ครับครับ
แซ่บข้าวเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะกลับมา
เวลากินกับไปหลาย สมกับเอิญ เพิ่นมากินข้าวอีหลีเนาะกินข้าว
กินแต่ข้าว
กินแต่ข้าวบ่กินกับ
ผัดหลายพี่น้อง
เบิ่งจากจานเลย พวกเจ้าตัดสินนะเลย เบิ่งจากจานโลด เอาไข่ปะ
บ่ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ไม่แซ่บ
เอาน้ำบ่ค่ะ
บรรยากาศร่มรื่นจ้ะพี่น้องเอ้ยร่มเย็น
เย็นเนาะมื้อนี้เนาะเย็น
ๆแม่นจ้ะ
นะคะ เย็นสดชื่นเหมือนได้ยืนงอยโพน เอือกก็อิ่ม
อุ้ย อิ่มพี่น้องเอ้ย เอาละจ้ะพี่น้องจ้า อีหล่าจะปิดคลิปแล้วเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้เอาไว้ซับนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า
เบิดแล้ว
คลิปนี้อีหล่าก็พามากินแซ่บก็จ้าพี่น้องจ้า โอ้ย อิ่มบ่อิ่ม
ตั้งแต่ก็หักใส่สด
อิ่มบ่อิ่มก็สังเกตแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยดูจากกันเลยนะสองเทื่อแล้ว เอาละจ้าพี่น้องจ้าอีหล่าสิไปแล้วจ้าคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อจ้าฝากกดไลค์กดไลค์ให้อีหล่าเด้อจ้าเด้อ
กดไลค์รัวๆมาเลยจ้า
คลิปหน้ามาติดตามจ้าอีหล่าสิพาไปกินหยังอีหล่าสิพาไปเที่ยวไส กดกระดิ่งไว้เด้อจ้าพี่น้องเด้อเอาละจ้าพี่น้องจ้าอีหล่าไปแล้วเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า
บายค่ะสวัสดีค่ะ